คณะกรรมการจัดงานตักบาตรพระเซ็นทรัลเวิลด์จัดแถลงข่าวตักบาตรพระปีที่สี่เพื่อนำข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลือคณะสงฆ์ในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดลพบุรีจัดอบรมพระวิทยากรและวิทยากรแกนนำขับเคลื่อนนโยบายสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้า ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ปลูกดาวรวยเพื่อใช้โปรยต้อนรับคณะพระธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่สี่ในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพุทธไฮบรอนจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรณเมืองไฮบรอนประเทศเยอรมนี ด้านวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาจัดกิจกรรม One Day Retreat ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดี เอ็ม ซี ทั่วโลกและทักทายคุณผู้ฟัง DMC ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของข่าว DMC News ประจำวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ก็มีข่าวสารดีๆมานำเสนอกันเช่นเคยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถติดตามข่าวสารย้อนหลังได้ที่ แฟนเพจสำนักข่าว DMC News หรือจะส่งข่าวกิจกรรมงานบุญมาให้เผยแพร่ก็ส่งมาได้นะคะที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ และสำหรับข่าวแรกในวันนี้ค่ะ คณะกรรมการจัดงานตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปเซ็นทรัลเวิลด์ได้จัดแถลงข่าวพิธีตักบาตรพระที่จะจัดขึ้นใจกลางกรุงเทพมหานครปีที่สี่ เพื่อจะได้นำข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลือคณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ วันนี้คณะกรรมการจัดงานตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปเซ็นทรัลเวิลด์ได้จัดแถลงข่าวตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูป ณ โรงแรมอินทรารีเจนต์ประตูน้ำกรุงเทพมหานครโดยมีผู้เข้าร่วมแถลงข่าวครั้งนี้ได้แก่ นายสิทธิชัยท้วมสกล ผู้อำนวยการเขตปทุมวัน นายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์ ประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก นายอุทัยคูตระกูล เลขาธิการชมรมพ่อค้าแม่ค้าประตูน้ำ พันตำรวจเอกพิพัฒน์บุญเพ็ญ ผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการกองบัญชาการตำรวจนครบาล และดอกเตอร์สมชายสุรชาตรี ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งทุกท่านได้มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า การจัดงานครั้งนี้ถือเป็นบุญใหญ่ เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกท่านจะได้มีส่วนร่วมในการจัดตักบาตรครั้งนี้ เพราะข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการบิณฑบาตจะนำส่งไปช่วยเหลือคณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์ความไม่สงบมาเป็นเวลา สิบ กว่าปี บางวัดยังไม่สามารถออกบิณฑบาตได้ และในขณะเดียวกันทุกท่านยังได้เชิญชวนให้สื่อมวลชนได้ช่วยประชาสัมพันธ์เผยแผ่ข่าวสารดีๆอย่างนี้ให้ทั่วถึงกันด้วย ซึ่งการตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ณ ด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ถนนราชดำริ ตั้งแต่สี่แยกราชประสงค์ถึงสี่แยกประตูน้ำ ด้านพันตำรวจเอกพิพัฒน์บุญเพ็ญ ผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการกองบัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่า การจัดงานครั้งนี้ถือเป็นงานบุญใหญ่ที่จะมีพระภิกษุสงฆ์และประชาชนเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมีความพร้อมที่จะให้ความสะดวกกับคณะพระภิกษุสงฆ์และประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้อย่างเต็มที่ หลังจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันเดินประชาสัมพันธ์ โดยการแห่สิงโตลูกหลวงปู่ทับจากบางกอกน้อย ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างดี ทั้งนี้เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบพื้นที่จัดตักบาตรได้ทราบข่าวสารทั่วถึงกัน และจะได้มาร่วมตักบาตรในวันดังกล่าวอีกด้วย
ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับเราก็จะจัดกำลังเจ้าที่ตำรวจนะครับในการที่จะดูแลให้ความสะดวกกับประชาชนที่มาร่วมงานบุญในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับในวันนั้นก็คงจะมีการเตรียมในเรื่องที่จอดรถให้กับประชาชน และก็ทางด้านที่รถที่จะนำพระสงฆ์มานะครับในการที่จะกำหนดจุดจอดให้ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีในส่วนของถนนราชดำริในการที่จะจอดทางรถบัสรถใหญ่นะครับเราจะเตรียมถนนเรื่องของถนนอังรีดูนังในการที่จะจอดแล้วก็จุดจอดบางส่วนที่ที่สามารถที่จะรองรับนอกเหนือจากสถานที่ของเอกชนที่อย่างเช่นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับในกรณีนั้น
ครับในส่วนของเจ้าของพื้นที่นะครับก็จะสนับสนุนเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นที่การจัดงานซึ่งจะเป็นหน้าของถนนราชดำริตั้งแต่สี่แยกราชประสงค์จนถึงสี่แยกประตูน้ำนะครับเราก็จะ ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถสุขาเคลื่อนที่นะครับแล้วก็กำลังของเจ้าหน้าที่เทศกิจซึ่งจะเข้ามาดูแลร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและพระภิกษุสงฆ์ครับนอกจากนั้นนะครับเรายังสนับสนุน บริเวณของโรงเรียนวัดปทุมวนารามเพื่อที่จะให้เป็นที่พักของพระสงฆ์ชั่วคราวด้วยครับ
โดยในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเราก็เชื่อว่าการทำบุญใส่บาตรเนี่ยถือว่าเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่นะครับ คนที่ได้ทำบุญร่วมกับพระจำนวนมากๆเนี่ยก็นับว่าเป็นบุญอันใหญ่ ซึ่งทุกคนก็จะมีความอิ่มเอิบมีความสุขในการที่ได้ทำบุญกับพระจำนวนมากๆนะครับ อีกทั้งยังได้นำสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยไปช่วยเหลือวัดพระภิกษุสามเณรในภาคใต้ ซึ่ง ในเรื่องของอาหารขบฉันสิ่งของต่างๆก็ไม่ค่อยจะเพียงพอนะครับ อีกทั้งประการหนึ่งก็คือเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนา การทำบุญช่วยเหลือวัด และพระนี่ก็เป็นหน้าที่ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็จะต้องให้ความช่วยเหลือดูแลอยู่แล้วนะครับ เป็นภารกิจ โดยตรงของเรานะครับ
ที่จังหวัดนครปฐมค่ะได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ บริเวณพระวิหารหลวง วัดพระประถมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม พระธรรมปริยัติเวทีเจ้าคณะภาค สิบห้า เจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์วัคหายุสมธรรม และเจริญจิตตภาวนา เนื่องในโอกาสอภิลักขิตมงคลมหาสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายชาติชายอุทัยพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยนายชูศักดิ์เกวี อธิบดีกรมทางหลวง หัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีในครั้งนี้ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ประกอบกับเหล่าพสกนิกรมีความห่วงใย จะขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงประทับรักษาพระอาการประชวรในขณะนี้ ไปกันที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ได้จัดอบรมพระวิทยากรและพระวิทยากรแกนนำ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ วัดพัฒนาธรรมาราม ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี นายธนาคมจงจิระ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมพระวิทยากร และวิทยากรแกนนำ ขับเคลื่อนนโยบาย สร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โดยใช้วัดเป็นศูนย์กลาง เพื่ออบรมพระสงฆ์ให้เป็นพระวิทยากรระดับจังหวัด เพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติศาสนกิจ และวิทยากรแกนนำ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ได้เรียนรู้เทคนิควิธีการในการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า มาสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ โดยมีพระธรรมทูต พระบัณฑิตเผยแผ่ พระจริยานิเทศ ผู้ประสานงานหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำอำเภอ คณะกรรมการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ผู้แทนจากกศน.และผู้ทรงคุณวุฒิจากทั้ง สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดลพบุรี รวม หนึ่งร้อยสิบ คน เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้น้อมนำดำริของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช โดยได้จัดทำโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า เพื่อส่งเสริมสนับสนุน และสร้างความตระหนักให้พุทธศาสนิกชนชาวลพบุรี น้อมนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ด้วยการปฏิบัติตนตามหลักศีลห้า สู่วิถีชีวิตประจำวัน ถือเป็นกิจกรรมที่เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป็นกิจกรรมที่สร้างความรักความสามัคคี ความปรองดองสมานฉันท์ ร่วมคืนความสุขให้กับครอบครัวสังคม ประเทศชาติ เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ก็ได้จัดโครงการสร้างความปรองดอง โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าค่ะ นายภูมิบุญแช่มช้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานการประชุมโครงการสร้างความปรองดอง โดยใช้หลักธรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้า เพื่อขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อสร้างสังคมให้เป็นสุขอย่างยั่งยืน ทั้งนี้โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า มีเป้าหมายมุ่งส่งเสริมให้ประชาชนนำหลักปฏิบัติในการรักษาศีลห้าให้ครบทั้งห้าข้อ ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีเป้าหมายทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบสอง หมู่บ้านทั่วทั้งจังหวัดอุทัยธานี โดยแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนคือ ระยะเร่งด่วนเป็นการลงนามข้อตกลงในการขับเคลื่อนโครงการ ระยะปานกลางเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนสมัครเข้าร่วมโครงการ และรักษาศีลห้าไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ และระยะยาวโดยให้พุทธศาสนิกชนเข้าเป็นสมาชิก ครอบครัวและชุมชนได้สมัครเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ โดยทั้งหมดเริ่มการดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยค่ะ เมตตาเป็นประธานในโครงการสถานศึกษารักษาศีลห้า ณ โรงเรียนอุดมดารุณี จังหวัดสุโขทัยค่ะ พระราชวิมลเมธีเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบแปด เป็นประธานในโครงการสถานศึกษารักษาศีลห้า ณ โรงเรียนอุดมดารุณี อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ซึ่งในโอกาสนี้ นายสมบูรณ์ดีเสมอ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัย ได้มอบหมายให้นายบำรุงชำนาญจุ้ย นักวิชาการศาสนาชำนาญการ นายวิเจตชัยอาจสงคราม นายธกรพุทธเผือก และนายธนกรจุ้ยดิต ให้ดำเนินโครงการสถานศึกษารักษาศีลห้า โรงเรียนอุดมดารุณี ซึ่งได้รับความร่วมมือจากคณะคุณครูอาจารย์ และนักเรียนอุดมดารุณีกว่า สองพัน คนเป็นอย่างดี และในโอกาสนี้ได้รับความเมตตาจากพระวิทยากรกลางหมู่บ้านรักษาศีลห้า บรรยายและเทศมหาชาติ เพื่อส่งเสริมความรู้เรื่องศีลห้าอีกด้วย เราไปอนุโมทนาบุญกันกับผู้มีบุญนะคะ ที่ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ได้พร้อมใจการปลูกต้นดาวรวย เพื่อจะได้นำมาโปรยต้อนรับคณะพระธุดงค์ธรรมชัยบนเส้นทางพระผู้ปราบมารที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ได้ชักชวนกัลยาณมิตรและเด็กดีวีสตาร์ร่วมปลูกต้นดาวรวยเพื่อใช้โปรยเป็นเส้นทางทองคำต้อนรับพระธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่สี่ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยปลูกบนพื้นที่ สาม ไร่ ณ หมู่บ้านโปง บริเวณด้านหลังธุดงคสถานล้านนา โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี และนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส ระลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่ทุกท่านจะได้มาเอาบุญกับพระธุดงค์ โดยร่วมกันสร้างเส้นทางที่โปรยด้วยกลีบดาวรวย ให้พระธุดงค์เดินผ่านไปยังอนุสรณ์สถานทั้งหกแห่ง ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้เผยแผ่วิชาธรรมกาย เป็นการบูชาอันสูงสุดแด่มหาปูชนียาจารย์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนกล่าวคำอธิษฐานจิตปลูกดาวรวย เพื่อให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จในการสร้างบารมีและหน้าที่การงาน ให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีคู่บุญพระพุทธศาสนากันทุกคน จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันปลูกต้นดาวรวยทั้งสามแปลงจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้น ซึ่งทุกท่านได้มีความปลื้มปิติที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ เราไปปลื้มกับกิจกรรมงานบุญดีๆกันที่ธุดงคสถานพิษณุโลกค่ะ ได้จัดพิธีจุดประทีปและลอยกระทงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ คณะพระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดพิษณุโลก นำโดยกัลยาณมิตรลาวัลย์สุขสงฆ์ประธานศูนย์กัลยาณมิตรจังหวัดพิษณุโลก ได้ร่วมกันจัดพิธีจุดโคมประทีปและลอยกระทงถวายเป็นพุทธบูชา ณ ธุดงคสถานพิษณุโลก โดยพระยอสุทธจิตโตประธานสงฆ์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดพิษณุโลก นำสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยด้วยการสวดมนต์ทำวัดเย็น และนำปฏิบัติธรรมรวมใจ ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปโคมไฟ จากนั้นประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมให้โอวาทแก่ทุกท่านเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมี นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีลอยกระทงถวายเป็นพุทธบูชา โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรมรวมใจ ก่อนจะนำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิต ลอยกระทงถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ลอยกระทงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาร่วมกัน ไปดูกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมในโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์กันนะคะ ที่นั่นได้จัดกิจกรรมสวดมนต์และปฏิบัติธรรมในทุกวันพระค่ะ คณะครูผู้บริหารพร้อมด้วยนักเรียนโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์นำโดยนายธนิตศักดิ์นาราชจรุนทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้จัดกิจกรรมพิเศษทุกวันพระ โดยก่อนเข้าเรียนคณะครูและนักเรียนกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน จะร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมที่หน้าเสาธง หรือหอประชุม เพื่อกลั่นใจให้ใสก่อนเข้าเรียนในชั่วโมงแรก โดยทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมอย่างนี้มาเป็นเวลา สาม ปีแล้ว โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ได้เร่งปฏิรูปการศึกษา โดยยึดคุณธรรม นำความรู้สร้างความตระหนักสำนึกในคุณค่าของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความสมานฉันท์ พัฒนาคนโดยใช้คุณธรรมเป็นพื้นฐานของกระบวนการเรียนรู้ ที่เชื่อมโยงความร่วมมือของสถาบันครอบครัวชุมชน และสถาบันการศึกษาค่ะ ช่วงนี้ค่ะเราไปติดตามกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นที่ศูนย์สาขาต่างประเทศกันบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละศูนย์สาขาก็ได้จัดกิจกรรมปลื้มๆกันอย่างตลอดต่อเนื่อง วันนี้มีภาพข่าวดีๆส่งตรงมาจากวัดพุทธไฮบรอน ได้จัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรณเมืองไฮบรอน ประเทศเยอรมนี ส่วนทางด้านวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรม One Day Retreat ไปติดตามได้ใน World News ค่ะ
กัลยาณมิตรอาริยาเฮิร์สไตน์ณเมืองไฮบรอนประเทศเยอรมนีได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพุทธไฮบรอนมาเป็นเนื้อนาบุญเพื่อจัดปฏิบัติธรรม โดยพระอาจารย์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์ทำวัดเช้าและปฏิบัติธรรมกลั่นใจสีใสก่อนที่ทุกท่านจะได้อาราธนาศีลห้าและร่วมกันกล่าวคำถวายกองทุนต่างๆดังนี้พิธีกล่าวคำถวายกองทุนภัตตาหารมีกัลยาณมิตรอาริยาเฮิร์สไตน์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายกองทุนผ้าป่ามีกัลยาณมิตรแน่งน้อยฮาร์ทเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีถวายกองทุนคิลานะเภสัชมีกัลยาณมิตรชนกพิมพาบอสกี้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายกองทุนต่างๆพร้อมทั้งปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเรื่องหลักในการทำบุญก่อนที่ทุกท่านจะได้ถ่ายภาพหมู่เป็นประวัติศาสตร์ร่วมกันเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ด้านวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ได้จัดปฏิบัติธรรมสำหรับชาวท้องถิ่น One Day Retreat ซึ่งเป็นวันรวมตัวกันของชาวท้องถิ่นเพื่อทำกิจกรรมและนั่งสมาธิร่วมกันประจำเดือนพฤศจิกายนโดยพระอาจารย์ได้แนะนำทฤษฎีสมาธิและการปฏิบัติพร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรม นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้ตอบปัญหาสำหรับผู้ที่มีคำถามเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ ส่วนภาคบ่ายทุกท่านได้ร่วมเล่นเกมการวางเข็มในถ้วยน้ำต้องทำใจเบาสบายจึงจะทำได้เพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักการวางใจก่อนที่จะร่วมกันปฏิบัติธรรมรอบบ่ายในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แสดงธรรมเรื่องการฝึกนั่งสมาธิแบบเข้าถึงวิชาธรรมกายนั้นเป็นอย่างไรและแตกต่างกับแบบอื่นอย่างไร ภายหลังจบโครงการทุกท่านต่างได้รับความรู้และมีความประทับใจในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้
และช่วงนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากค่ะ โครงการ Peace Revolution นะคะ เปิดรับสมัครเยาวชนอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบแปด ปี ร่วมกิจกรรมค่ายเยาวชนไทยสู่เวทีโลก เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลก รุ่นที่สอง อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ณ World Peace Valley เขาใหญ่ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า แปด สี่ แปด แปด สี่ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารดีๆในแวดวงพระพุทธศาสนาและกัลยาณมิตรที่เรานำมาฝากนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันปริชาติแซ่เฮพร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ